Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำคลิป random ให้เพื่อนๆกันในหัวข้อ เขาคนนั้นตัดใจ move on จากคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง แล้วเขากับคุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกันใหม่หรือไม่นะคะ เราลองมาดูพร้อมกันนะ กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ อ่ะมาดูกันก่อนว่าเขาตัดใจ move on จากคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยังนะคะ คนที่คุณนึกถึงถามถึงอยู่นะคะ ไพ่หกดาบ โสสองถ้วยยากมากเลย <laughs> เพราะไพ่หกดาบก็เป็นไพ่แบบเห็นไหมคะว่าพายเรือกลับมาไม่ใช่พายเรือไป แปดไม้เท้าก็เป็นการวิ่งกลับมาไม่ใช่เป็นการวิ่งไปอ่ะนะคะ เก้าถ้วยแต่อาจจะอยากอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งเท่านั้นเอง สิบถ้วย เนี่ยไพ่สองถ้วยยังรักคุณอยู่เลย Temperance นะคะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น High Priest ไพ่พระนะคะ ไพ่พระสังฆราช ก็มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไปอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งอะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมา โอ้โห ตัดกันยากค่ะแบบนี้ Lover ก็มา เอาจริงๆนะคะ เป็นไพ่พลังงานของคนที่แบบ ห้าดาบ ต่างคนต่างอยู่ก่อนชั่วระยะเวลาหนึ่ง ตอนนี้อยู่ในอาณาเขตใครอาณาเขตมันนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังอยู่ตรงจุดกึ่งกลาง เขาอยากให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เคารพในพื้นที่ของกันและกัน เขาก็ยังไม่เข้ามาก้าวล้ำในอาณาเขตของคุณ คุณก็อย่าเพิ่งไปก้าวล้ำในอาณาเขตของเขา แต่เขาขอเวลาสักพักหนึ่ง ขอเวลาค้นใจตัวเองสักพักหนึ่ง ห้าดาบคือคนเห็นไหมคะ ดาบปักอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็เป็นการขีดเส้นแบ่ง คือตอนนี้คุณอาจจะต้องให้เวลากับเขา แล้วบอกเลยนะคะว่าคนคนนี้กับคุณน่ะ โอ้โห ตัดกันยากมากๆ ให้คุณพยายามตัดกันให้ตายยังไงก็ตัดกันไม่ขาด เพราะอะไร พลังงานมันเป็นพลังงานของคนที่มี soul connection กันน่ะ มีจุดเชื่อมโยงกันมากๆนะคะ มี soul connection กันชนิดที่แบบลงลึก deep นะคะ ทั้งสองถ้วยทั้ง Lover พยายามตัดกันยังไงก็ตัดกันไม่ได้ ยังคงชัดเจนกระจ่างอยู่ในใจว่าจริงๆแล้วคนคนนี้คือคนที่ฉันรัก คนคนนี้คือคนที่เขารัก คนคนนี้คือคนที่ยังคงจับมือกันแน่นอยู่ แต่แค่บางสิ่งบางอย่าง มันเกิดความไม่เข้าใจกัน บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นพลังงานของโอเคล่ะ คนเราคบกันไป มันก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงกันได้ในความรู้สึก บางครั้งก็อารมณ์ของคุณทั้งคู่นะคะอาจจะยังไม่มีตรงกลางมากพอ ยังปรับสมดุลกันไม่ได้ ยังปรับ balance ความสัมพันธ์ความรู้สึกกันไม่ลงตัว แต่ท้ายที่สุดก็บอกเลยนะว่าคนคนนี้ยังไงก็ไม่ตัดใจจากคุณ แล้วก็ยัง move on ไม่ได้ เขายังอยู่เลยค่ะ ในเรือเห็นไหมยังมีคุณอยู่เลย ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันก็ยังมีคุณกับลูกอยู่เลย ถ้าคุณแต่งงานมีลูกมีเต้าก็แล้ว แต่ถ้าคุณเป็นแฟนกันคบกันรักกันนะคะ เขาก็ยังคงมีคุณอยู่ในชีวิตเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ไม่ว่าเขาจะไปไหนทำอะไรในจิตใต้สำนึกเขาให้คุณดูไว้เลยว่าเขายังมีคุณอยู่เสมอ แล้วคุณกำลังจะได้รับการติดต่อจากเขาในเร็วๆนี้แหละ มีไพ่ของเดือนเมษากับเดือนพฤษภาขึ้นมานะคะ ก็ให้ระยะเวลาไม่น่าจะนาน ก็มีความรู้สึกว่าคนคนนี้ยังคงรักคุณมาก ยังคงรักครอบครัวมาก ยังคงรักแฟน ยังคงรักภรรยา รักสามี รักลูกนะคะ คุณกับเขายังคงมีความผูกพันแน่นแฟ้น ใช้คำว่าแน่นแฟ้นได้เลยนะ เห็นไหมคะ ยึดติดผูกติด Lover คือการผูกพันกันทางจิตวิญญาณ แล้วพอมาเจอกับสองถ้วยคือตัดกันยากคู่นี้ แล้วมีพลังงานการเป็น soul connection เป็นคู่แท้ เป็น soulmate เป็น past life เป็นอดีตชาติ เป็น true love กันด้วยในบางคนนะคะ แค่เป็นช่วงระยะเวลาที่คนต่างอยู่ก่อน ต่างคนต่างให้พื้นที่ของกันและกันก่อน ต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันก่อนนะคะ บางคนถ้าคุณเป็นครอบครัวมีลูกกัน ถึงแม้ว่าคุณกับเขาอาจจะยังอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่คุยกันนะคะ อยู่ห้องใครห้องมันหรือต่างคนต่างอยู่ แต่ก็ยังคงเป็นสามีภรรยากัน หรือบางคนเป็นสามีภรรยากันแต่แยกกันอยู่ช่วงนี้ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ คนคนนี้ยังรักคุณล้นใจ ยังคงรักคุณ ยังคงมั่นคงต่อคุณ และยังคงมองคุณเป็นครอบครัว แต่ถ้าคุณเป็นคนรักที่คุณศึกษาดูใจคบหากันอยู่นะคะ แล้วคนคนนี้พยายามที่จะเงียบหายไปจากชีวิตคุณ นั่นคือเขาต้องการที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวเขาบ้าง มีช่วงเวลาที่เขาจะได้ผ่อนคลายรีแลกซ์ อยากเป็นตัวของตัวเองบ้าง แต่เขายังคงผูกพัน ยังคงรักคุณเสมอ ยังคงมั่นคงต่อคุณไม่เคยเสื่อมคลายนะคะ คนคนนี้ ความรักของคุณในความรู้สึกของเขามันยังคงสวยงามเสมอ เห็นไหมคะ มีสายรุ้งอยู่ เขายังไม่ได้ move on เลย ยังวนอยู่ในอ่างเนี่ย ยังวนอยู่ในชีวิตคุณ แล้วเขาก็ยังไม่ไปไหนจากคุณนะคะ แต่อย่างที่บอกไพ่ห้าดาบคือคำตอบแล้วนะ ต่างคนต่างอยู่ที่ใครที่มันก่อน มีพื้นที่ของตัวเองไปก่อน ขอเวลาคิด ขอเวลาอยู่กับตัวเอง ขอเวลาได้ทำอะไรในชีวิตที่ตัวเองอยากจะทำบ้าง เพราะบางครั้งนะคะ คนเราเวลารักกันแล้วก็ควบคุมกันจนมากเกินไปบ้างแหละ ไปก้าวก่ายชีวิตของกันและกันมั่งแหละ อะไรประมาณนี้ หรือว่ามันไม่มีความเป็นส่วนตัว เพราะคำว่าความรัก คำว่าแฟนกัน คำว่าสามีภรรยากันบางครั้ง มันกลายเป็นมันก้าวล้ำในอาณาเขตกันจนมากเกินไป แล้วคนคนนี้เป็นคนที่บางครั้งเขาต้องการ ต้องการที่จะ อยู่กับตัวเอง ต้องการที่จะทำอะไรก็ได้ที่ใจอยากจะทำ อยากจะเป็น โดยที่ไม่ต้องมีคุณมาคอยควบคุม control หรือไม่ต้องคอยมาชี้แนะแนวทางบงการชีวิต มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ มันไม่มีใครที่ต้องการที่จะให้ใครมาคอยควบคุมชีวิตอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นคนรักกันครอบครัวกันก็ตาม รวมถึงตัวคุณเองก็ด้วยนะคะ มันเลยเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอยู่กันก่อน แต่ยังไม่ move on ยังไม่เลิก ยังไม่จบ นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ โอ้โห พลังงานขึ้นมา คือคุณกับเขาความรักเนี่ยที่มีต่อกันนะ ถ้า ถ้าดูกันข้างในลึกๆนะคะ ที่ไพ่ออกมาคือรักมาก ยังคงมั่นคงต่อกันมาก แต่การกระทำก็อาจจะตรงกันข้ามกับความรู้สึก การกระทำมันก็มีกันบ้างแหละ เบื่อหน่ายกันบ้าง งอนกันบ้าง น้อยใจกันบ้าง เซ็งกันบ้าง อะไรประมาณนี้ เป็นเรื่องธรรมดา อ่ะ ทีนี้มาถามกันต่อแล้ว คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้กลับมารักกัน หรือมีโอกาสที่ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ไหม หรือกลับมาแบบปรับตัวเข้าหากันอีกครั้งหรือเปล่า อุ๊ย ไพ่แปดถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้านะ The Wheel นะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ยยังมั่นคงกันอยู่เลย Chariot เห็นไหมคะ คุณยังจับมืออยู่ด้วยกันนะ บางคนเพิ่งจะมีลูกด้วยกันเห็นไหมคะ ลูกเป็นจุดเชื่อมโยงของคุณทั้งคู่นะ บางคนถ้าคุณมีลูกด้วยกันมีไพ่เด็กน้อยเห็นไหมคะ แต่บางคนคุณอาจจะกำลัง ตั้งครรภ์ก็ได้ หรือบางคนคุณอาจจะ เขาเรียกว่าเคยวางแผนอนาคตร่วมกัน อยากจะมีบุตรร่วมกันก็ได้อะไรประมาณเนี้ย นะคะ ไพ่ ไนท์ถือดาบ สิบไม้เท้า มันอาจจะดูเหน็ดเหนื่อย มันอาจจะดูหนัก มันอาจจะดูแบบ ควีนถือดาบ แปดไม้เท้านะคะ อ่ะ สิบถ้วยก็มาเหมือนเดิมนะคะ อ๋อ สองถ้วย อ่ะ ไม่ต้องเครียด นะคะ แต่คุณต้องพยายามปรับตัวเท่านั้นเอง พยายามปรับตัวให้อยู่จุดกึ่งกลาง balance ความสัมพันธ์ balance ชีวิตให้ได้ อย่ามากเกิน อย่าน้อยเกิน อย่าก้าวล้ำในพื้นที่ซึ่งกันและกันจนมากเกินไป เพราะไม่งั้นมันจะทำให้คุณทั้งคู่มีปัญหา นะคะ บางคนคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณกับเขาแบบจะต้องเป็นของกันและกัน จะต้องมีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกัน แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ คุณอย่าลืมว่า ทุกคนต่างคนต่างต้องการที่จะมี safe zone ของตัวเอง ที่จะมี comfort zone ของตัวเอง แล้วคนคนนี้ก็เช่นกัน นะคะ คือความรักก็คือส่วนความรักนะ ความรักเนี่ยเขายังคงมั่นคงต่อคุณอยู่ ความรู้สึกดีๆยังมีให้คุณอยู่ ความจริงใจยังคงมีให้คุณอยู่ แต่ต้องแยกแยะระหว่างการก้าวล้ำอาณาเขตส่วนตัวหรือก้าวล้ำไปในพื้นที่ส่วนตัวก้าวก่ายเรื่อง เรื่องชีวิตของกันและกันจนมากเกินไปตรงนี้แหละ ที่คุณจะต้องไปปรับสมดุลกันใหม่ด้วย หรือการที่คุณอาจจะเร่งรีบเร่งเร้าเร่งรัดให้เขาทำอะไรให้ได้อย่างใจคุณกันมากเกินไปอ่ะ เหมือนคุณทั้งคู่ต้องมาปรับ balance ปรับจูนกันใหม่ให้มันอยู่จุดกึ่งกลาง เพราะคนคนนี้ยังคงคิดที่จะทำอะไรเพื่อคุณหลายอย่าง ยังคงมีความรู้สึก อยากที่จะ วางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณ หรืออยากที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะกลับมามีความสุข อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาหรือคาดหวังในการสร้างครอบครัวกับคุณนะ แต่เพียงแค่ว่า ให้เวลากับเขา ตอนนี้เขาอาจจะหายไปแปดถ้วยไปอยู่กับตัวเอง บางคนแบบเงียบเข้ากลีบเมฆไปเลยนะคะ ไปอยู่เหมือนกับไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ไปอยู่กับความสุขความสงบ นะคะ บางคนอาจจะแบบไปอยู่กับธรรมชาติ คือพลังงานเขาตอนนี้เขาไม่ได้ทิ้งคุณนะ และเขาก็ไม่ได้เลิกกับคุณ แต่เขาหายไปอยู่กับตัวเอง หายไปอยู่กับการใช้สติ การไตร่ตรอง นะคะ การคิด การทบทวนอะไรประมาณนี้เนี่ย ควีนถือดาบ การตัดสินใจ แต่คนคนนี้เขาเล็งเห็น เขามองเห็นตลอดเวลาว่า การที่เขามีคุณน่ะ คุณเป็น คุณเป็นคนที่มีส่วน ผลักดันชีวิตเขายังไง เป็นกำลังใจเขาแบบไหน เป็นแรงบันดาลใจเขายังไง เป็นส่วนเติมเต็มเขาแบบไหน เขารู้ทุกอย่างว่าคุณคือคนที่เข้ามา เติมเต็มเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเขาดูสมบูรณ์แบบมากขึ้น แต่เขาต้องการที่จะโอเคล่ะ บางช่วงเวลาอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอ่ะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วคุณจะได้มีโอกาสกลับมามีความสุขกันอีก ไพ่สองถ้วย นะคะ คุณทั้งคู่จะหันหน้าคุยกัน คุณทั้งคู่จะมีความสุขร่วมกัน แล้วในบางคนคุณกำลังจะมีข่าวดีคือมีลูก ใครที่คุณวางแผนการตั้งครรภ์มีบุตร คุณจะมีในไม่ช้านี่แหละ ไม่เกินเดือนกรกฎาคม หรือบางคนอาจจะตั้งครรภ์แล้วก็ได้ นะคะ บางคนก็จะบอกว่าถ้าคุณรอการติดต่อจากเขา เดี๋ยวเขากำลังจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้แหละ ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เนี่ย แปดไม้เท้า นะคะ เจ็ดถึงแปด วันเนี่ย ก็มีความรู้สึกไม่ช้าหรอกเร็วๆนี้แหละ นะคะ ที่คุณกับเขาจะได้มีโอกาสได้กลับมาหันหน้าปรับความเข้าใจปรับจูนกันใหม่ นะคะ เร็วสุด หนึ่งสัปดาห์ ช้าสุดไม่เกินกรกฎานะ เพราะมีไพ่เดือนกรกฎามานะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้กับคุณจะได้มีโอกาสกลับมา มามีกันและกัน กลับมาสานสัมพันธ์กัน กลับมาพูดคุยกัน กลับมาหันหน้าคุยกัน โดยสันติวิธี โดยปราณีปรานอมนะคะ โดยวิธีการที่คุณจะต้องรอมชอมกันนะ แล้วก็อย่าใช้ความทะมึงถึงตึงแบบว่าความเกรี้ยวกราด ความเอาชนะเนี่ย ควีนถือดาบไม่รู้คุณหรือเขา ที่ชอบแบบวางหน้านิ่งอ่ะ ที่ชอบแบบ แอคอาร์ต หรือที่ชอบวางตัวให้อยู่เหนือใครอีกคนนึงอะไรประมาณนี้อย่าทำนะคะ ถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนั้นอย่าทำ เพราะมันจะทำให้ความสัมพันธ์คุณมันยิ่งเข้าถึงใจ เอ่อ เข้าถึงใจกันได้ยากมากขึ้น อย่ามีกำแพง อย่าวางเงื่อนไขจนเยอะเกินไป อย่ามีกำแพงอะไรจนมากเกินไป อะไรลดหย่อนผ่อนปรนได้ก็ลดหย่อนลงมาบ้าง ปรับลงมาบ้าง อย่าสุดโต่งเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่คุณเป็นเขา เขาก็จะพยายามปรับตัวนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นคุณ คุณก็ต้องปรับลงมานะคะ เพราะในที่นี้มีอยู่คนหนึ่งที่เนี่ย Nine of Swords Queen ถือ แล้วก็ Queen of Swords เนี่ย คือมุทะลุ ไม่ค่อยยอมคน ไม่ค่อยยอมใคร ชอบเอาชนะ ชอบควบคุมอะไรให้เป็นไปอย่างใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ต้องลดกันลงมา พยายามทำตัวหรือทำใจให้เบาสบาย ทำ ทำนิสัยให้เป็นเหมือนน้ำใสไหลเย็นน่ะนะคะ โกรธง่ายหายเร็ว อย่าโกรธอะไรแล้วแค้นฝังหุ่นนาน บางครั้งบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็อย่าเอามาเป็นปัญหานะ อะไรที่คุยกันได้ หันหน้าคุยกันได้ก็คุย ไม่จำเป็นว่าจะต้องใครแพ้ใครชนะ เพราะไม่งั้นความรักของคุณมันจะหาจุดลงตัวไม่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็ถือว่ามันเป็นพลังงานที่ดีนะ เพราะว่าคุณกับเขาจะได้กลับมารักกันอย่างมีความสุข แต่คุณทั้งคู่ต้องปราณีประนอมอะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อยู่กันแบบ เขาเรียกว่า อยู่กันด้วยความเข้าใจ เพราะถ้าอยู่กันด้วยความรักอย่างเดียว ส่วนใหญ่จะอยู่กันไม่ค่อยรอด เพราะความรักกันมากเกินไปบางครั้งก็คาดหวังควบคุม control กำหนดกฎเกณฑ์เงื่อนไขเยอะ แต่ถ้าคุณอยู่ด้วยความเข้าใจในความเป็นเขาในความเป็นคุณ ก็รู้สึกว่ามันจะทำให้ชีวิตความรักของคุณมันปรับจูนได้ดีกว่านะคะ Getting to know each other นะคะ แล้วก็ you deserve love deception เนี่ย บางคนชอบใส่หน้ากากอะ ชอบแบบแสดงอีกอย่าง ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งอะนะคะ เป็นคุณหรือเขาก็ได้ ที่ไม่ยอมถอดหน้ากาก ไม่ยอมวาง วางอีโก้ลง ความเป็นอัตตาตัวตนลง เหมือนฉันจะต้องชนะตลอด หรือฉันจะต้องเป็นแบบคนที่มี power ตลอดอะไรประมาณนี้ ต้องลองลดลงมาบ้าง แล้วลองมาใช้ชีวิตคู่กันแบบมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ playfulness อะ มีความสุขนะคะ ให้เหมือนกลับไปเป็น สิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง inner แบบให้มันดูเด็กๆกันนิดนึงอะ แต่ไม่ใช่เป็นเด็กที่ไม่รู้ ไม่มีเหตุไม่มีผลไม่ใช่นะ แต่ให้เวลาอยู่ด้วยกันให้แบบปรับจูนกันอะ ให้ ให้อีกฝ่ายหนึ่งอยู่กับเราแล้วเขารู้สึกเขามีความสุขอะนะคะ แล้วคุณจะได้ความรักที่ดีกลับคืนมาเนี่ย success เห็นไหมคะ wait Within the next few months นะคะ Unlikely คือจะบอกว่า ถ้าคุณปฏิบัติตัวปฏิบัติใจทำได้อย่างที่บอกความสัมพันธ์นี้มีโอกาส success มีโอกาสสำเร็จ แต่บางคนถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ได้ปรับจูนไม่ได้ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือเขาคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ต้องควบคุมความสัมพันธ์ หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ผิดหรืออะไรก็ตามแต่ ความสัมพันธ์เนี้ยแทนที่มันจะสำเร็จมันก็อาจจะกลายเป็นกลับตาลปัตรได้นะ unlikely อะไรที่คุณ ยกตัวอย่างนะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้ ให้คุณลองเปลี่ยน mindset ดู อย่างเช่น unlikely ขยายกับ playfulness อะ คุณไม่สามารถปรับจูนตัวเองได้ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนิสัยได้ สิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะทำ คุณลองเปลี่ยนดู ถ้าคุณทำสิ่งนั้นได้ คุณลองเปลี่ยน mindset ดูอะ ทุกอย่างมันจะสำเร็จได้นึกออกไหมคะ ให้คุณมองแบบเหมือนเหรียญมันยังมีสองด้านอะบางทีต้องลดความเป็นอัตตาตัวตนลงมา ไม่ว่าจะฝั่งคุณหรือเขา ฝั่งเขาก็เช่นกัน ถ้าเขาปรับจูนปรับตัวปรับ mindset ลงมาได้ ทุกอย่างอะไรที่คุณทั้งคู่มองว่าไม่ได้ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่สามารถที่จะต้องแบบไปยอมไปอะไรอย่างเงี้ย ลองปรับจูนกันมาแล้วความสัมพันธ์เนี้ยอะไรที่มันดูไม่น่าจะเป็นไปได้ มันกลับกลายมันจะเป็นความสำเร็จได้ในอนาคต แล้วมันจะเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูเนาะ ลองเอาไปเป็น guideline ไปเป็นแนวทาง เพราะว่าจริงๆแล้วคุณทั้งคู่ยังคงรักกันมากอะแต่มันขาดสีสันในชีวิต มันขาดความเข้าใจ ขาดความแบบมีแบบเขาเรียกนะ มีความสุข มีการแบบเล่นหยอกล้อกันบางครั้งมันต้องมีโมเมนต์นั้นบ้าง อย่าจริงจังขึงขังอะไรอยู่ตลอดเวลา หรือว่าการที่เขากลับมาจะต้องได้รับคำขอโทษเท่านั้น ฉันถึงจะให้อภัยอะไรประมาณเนี้ย มันลองลดหย่อนดูบ้าง ผ่อนปรนดูบ้างเนาะ ชีวิตมันจะได้ดูรีแลกซ์มากขึ้น แล้วทำให้คนอยู่ใกล้เขาอาจจะสบายใจมากขึ้น เบาใจมากขึ้น ที่สำคัญอย่าขุดคุ้ยอดีต อะไรก็ตามที่มันเกิดปัญหาไปแล้ว หรืออะไรก็ตามที่เป็นต้นตอแห่งปัญหา ถ้าวันหนึ่งวันใดเขากลับมา อย่ามัวมานั่งขุดคุ้ย ทำไมต้องเป็นแบบนั้น ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนั้นกับฉัน แล้วจะทำอีกไหมนะ ถ้าคุณทำแบบเนี้ย ร้อยทั้งร้อยยังไงเขาก็ไปอีก เพราะฉะนั้นทุกอย่าง ดวงเนี่ย ดูเพื่อเป็นแนวทาง แต่ชีวิตคุณมันถูกกำหนดด้วยการกระทำของคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ การกระทำของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่จะบ่งชี้ว่าจะพาความสัมพันธ์ไปทิศทางใด ไม่มากเกินไม่น้อยเกินทุกอย่างอยู่บนความพอดี นะคะ มันถึงจะ มันถึงจะเป็นความรักที่มันดูแบบ สมบูรณ์แบบดูเฮลตี้อ่ะ ดูเป็นความรักที่มีความสุขอ่ะ ถ้าคุณมีพลังงานบวกๆเยอะ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้คุณ แม้แต่กระทั่งตัวเขา จากที่เขาแย่ๆ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจเขามากพอ หรือถ้าอารุ่มอร่วยกันมากพอ เขาก็อาจจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณก็ได้ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ลองเอาไปปรับจูนปรับใช้กันดูแล้วกันเนาะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์กอบด้วยนะ สวัสดีค่ะ